สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ ตัวของข้อมูลชั้นความสูงนะครับ เชิงตัวเลขเนาะหรือว่า Digital Elevation Model นะครับ ข้อมูลหลักๆนะครับที่เราจะต้องรู้เกี่ยวกับข้อมูลตัวนี้เนาะนะครับ ก็มี 2 รูปแบบนะครับ หรือว่า 3 รูปแบบเนาะนะครับ รูปแบบแรกนะครับที่เราคุ้นตากันดีก็คือ Digital Elevation Model นะครับ หรือว่าข้อมูลชั้นความสูงเชิงตัวเลขนะครับเนาะ ก็จะเป็นการเก็บข้อมูลความสูงของพื้นผิวนะครับที่เป็นภูมิประเทศของเราเนาะนะครับ ถ้าบริเวณไหนนะครับที่เป็นพื้นที่ราบนะครับ เราก็จะเป็น elevation ที่จะต่ำลงมานะครับ ถ้าบริเวณไหนที่เป็นภูเขานะครับ ก็จะแสดงความสูงของภูเขาตรงนั้นได้นะครับ หรือว่าจุดยอดนั่นเองเนาะนะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ Digital Surface Model นะครับเนาะ Digital Surface Model นะครับก็จะเป็น ข้อมูลนะครับที่เก็บทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นะครับ ความสูงของต้นไม้ ความสูงของบ้านนะครับ หรือว่าความสูงของหลังคานะครับเนาะหรือว่าความสูงของตึกนะครับ ก็จะถูกเก็บเข้ามาอยู่ในรูปแบบของ Digital Surface Model นั่นเองนะครับเนาะจุดที่จะทำให้ตัวของ Digital Elevation Model กับ Digital Surface Model เนี่ยมีค่าเท่ากันนะครับ ก็คือบริเวณที่เป็นพื้นที่เปิดนะครับ อย่างเช่น บริเวณพื้นที่ลาดชันที่เป็น slope แล้วไม่มีต้นไม้ปกคลุมนะครับ ลักษณะที่ สามารถยกตัวอย่างง่ายๆก็คือพื้นที่ที่เป็นบริเวณเหมืองเปิดนั่นเองนะครับเนาะที่เป็น Open Pit นะครับ ก็จะมีการทำเหมืองนะครับเคลียร์พื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ ตัวของ Digital Elevation Model กับ Digital Surface Model นะครับ ก็จะมีค่าเท่าๆกัน นะครับ นะถ้ายกตัวอย่างง่ายๆนะครับสองภาพนี้เนาะภาพทางด้านซ้ายมือของเรานะครับเนาะก็จะเป็นข้อมูลที่ได้มาจาก Digital Elevation Model หรือว่า Digital Terrain Model เนาะนะครับเป็นการจำลองภูมิประเทศนะครับเนาะให้อยู่ในรูปแบบ grid และเป็นข้อมูล raster นั่นเองนะครับเนาะ นะครับโดยมีการกำจัดความสูงของสิ่งปกคลุมพื้นผิวนะครับทางกายภาพของโลกออกนะครับเนาะ ถ้าสังเกตในรูปภาพนะครับก็จะมีความราบเรียบนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับทางด้านขวามือของเราเนาะนะครับ ภาพทางด้านขวามือของเราเนาะนะครับ ก็จะเป็น Digital Surface Model นะครับ คือการจำลองความสูงของภูมิประเทศต่างๆนะครับเนาะแล้วก็จัดเก็บความสูงของสิ่งปกคลุมต่างๆเนาะอย่างเช่นสิ่งปลูกสร้างต้นไม้พุ่มไม้เป็นต้นนะครับ นะครับข้อมูล Digital Elevation Model นะครับเนาะสามารถที่จะแปลงค่าออกมาได้เนาะนะครับจากข้อมูล raster ทำให้เป็นข้อมูลเวกเตอร์นะครับที่อยู่ในรูป Contour Based Structure นะครับหรือว่าสามารถสร้างเป็นข้อมูล TIN นะครับเนาะหรือว่า Triangle Angular นะครับ Network เนาะสามารถดูความไม่ต่อเนื่องของ ตะข่าย Mesh ที่เป็นสามเหลี่ยมได้เช่นกันนะครับเนาะการสร้างเส้นชั้นความสูงนะครับหรือว่าสร้างข้อมูล Digital Elevation Model เนาะสามารถสร้างได้หลายรูปแบบวิธีนะครับเนาะ รูปแบบในปัจจุบันที่เขาใช้กันนะครับเนาะก็ สามารถได้มาจากพวกข้อมูลการบิน LiDAR นะครับหรือว่าข้อมูลภาพถ่ายทางอากาศต่างๆนะครับเนาะถ้าในยุคสมัยโบราณเลยนะครับก็จะได้มาจากการทำการถ่ายระดับของ survey นะครับแล้วก็นำมาประเมินค่าเอานะครับ อีกทั้งนะครับมันยังสามารถที่จะสร้างนะครับพวกขอบเขตลุ่มน้ำต่างๆเนาะนะครับแม่น้ำสันปันน้ำต่างๆเพื่อเอาไว้ใช้วิเคราะห์ตัวของ Hydrology Modeling นะครับหรือว่าแบบจำลองทางอุทกวิทยาได้เช่นกันนะครับ นะครับ นอกจากนี้นะครับเนาะเราสามารถที่จะนำตัวของ Digital Elevation Model เนี่ยสามารถที่จะไปวิเคราะห์ตัวของ contour ได้เนาะเส้นชั้นความสูงความลาดเอียงนะครับ aspect นะครับ aspect ก็คือทิศทางการวางตัวของ ภูเขานะครับหรือว่าการวางตัวของพื้นผิวบริเวณนั้นเนาะนะครับ hillshade นะครับก็คือความเงาของภูเขาที่สามารถที่จะดูรูปร่างของภูเขาได้นะครับหรือว่าตัวของภูมิประเทศได้จาก hillshade เนาะหรือว่าสามารถที่จะวิเคราะห์ตัวของพื้นที่และปริมาตรได้นะครับ ข้อมูลพวกนี้นะครับก็จะถูกสังเคราะห์ผ่านโปรแกรม ArcMap ได้เช่นกัน เพียงแค่พิมพ์ฟังก์ชันเข้าไปนะครับ ถ้าเราอยากสร้าง contour เราก็พิมพ์ฟังก์ชัน contour เข้าไปก็สามารถที่จะ ได้เนาะนะครับ นะครับ วันนี้เนาะนะครับเราจะมาดูกันนะครับเกี่ยวกับการดาวน์โหลดนะครับตัวของ DEM นั่นเองเนาะนะครับวันนี้ที่เราจะดาวน์โหลด DEM นะครับเราจะดาวน์โหลด ตัวของ DEM นะครับผ่านตัวของ Earthexplorer นะครับหรือว่าข้อมูล DEM ที่เป็น ข้อมูล SRTM DEM นะครับที่เขานิยมใช้กันเนาะนะครับข้อมูลตัวนี้นะครับจะถูก ให้ใช้งานเนาะผ่านหน่วยงาน USGS ของสหรัฐอเมริกาเนาะนะครับก่อนที่เราจะทำการ ดาวน์โหลดข้อมูลได้นะครับเนาะเราจะต้องทำการ สมัครนะครับเนาะตัวของ เว็บไซต์ของเขานะครับก็คลิกไปนะครับ ตัวของ New Create นะครับพิมพ์ชื่อนะครับเนาะ ตัวของข้อมูลที่เราอยากได้นะครับ เนาะ ครับใส่ password อะไรของเราเข้าไปเนาะ นะครับ คลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติเนาะนะครับ ก็กรอกข้อมูลต่างๆนะครับเนาะลองแปลดูนะครับให้เป็นภาษาไทยนะครับเนาะเราก็จะข้ามไปนะครับ จนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็จะมีการส่ง submit นะครับเนาะเดี๋ยวเราลองกรอกดูก่อนก็ได้นะครับ คลิกไปเรื่อยๆเลยนะครับเนาะ ทีนี้เขาก็จะให้ใส่นะครับชื่อของเราเนาะนะครับนามสกุลนะครับ company นะครับเนาะหรือว่าชื่อมหาลัยนะครับที่อยู่ต่างๆเนาะนะครับประเทศ เมืองนะครับเนาะแล้วก็ตัวของรหัสไปรษณีย์นะครับสำคัญเลยคืออีเมลนะครับเนาะให้ใส่ให้ถูกต้องนะครับ เนาะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วก็ save contract เนาะไปหน้าสุดท้ายนะครับก็เพื่อทำการ รับอีเมลเพื่อ confirm แล้วก็เปิดใช้งานโปรแกรมนะครับเนาะในตรงนี้ผมจะไม่ได้ทำให้ดูนะครับ เนาะเมื่อได้ตัวของ ID ของเราแล้วนะครับเนาะเราก็จะมา ล็อกอินเข้าไปนะครับ นะครับข้อมูลที่เขา provide ให้เนาะหรือว่าจัดเตรียมให้ก็จะมีข้อมูลทั้งโลกนะครับเนาะไม่เพียงเฉพาะแต่ DEM นะครับเนาะข้อมูลเขาก็จะมีข้อมูลมาให้ตั้งแต่ภาพถ่ายทางอากาศนะครับเนาะหรือว่าตัว commercial ต่างๆนะครับที่เขา provide ให้นะครับเนาะพวกดาวเทียมนะครับข้อมูลเส้นชั้นความสูงเนาะ สิ่งปกคลุมพื้นโลกนะครับต่างๆก็สามารถที่จะเข้ามาดูเล่นกันได้นะครับเนาะ เราสามารถที่จะเลือกพื้นที่ของเราได้นะครับ สามารถใส่ตัวของพิกัดที่เราต้องการลงไปได้นะครับ วันนี้เราจะมาใช้หน้าต่างตรงนี้เนาะเพื่อ scope ตัวของแผนที่ของเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ วันนี้เราสนใจในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์เนาะ นะครับ เราก็ใส่แผนที่นะครับเนาะซูมเข้าไปนะครับ บริเวณที่เราต้องการเนาะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับเนาะ เราต้องการตีขอบเขตของมันให้ไป ที่สัญลักษณ์ polygon ตรงนี้เนาะนะครับ ใช้คำว่าสั่งคำว่า use map นะครับ ก็จะขึ้นพื้นที่สีแดงๆตรงนี้นะครับขึ้นมาเนาะ นะครับ ก็มันอิงมาจากตัวพิกัดนะครับ ทั้งหมด 4 จุดของเรานั่นเองนะครับเนาะเราสามารถที่จะใส่วันเวลาได้นะครับเนาะว่าเราต้องการวันไหนเดือนไหนนะครับ แผนที่อัปเดตหรือเปล่านะครับ สามารถที่จะ เซตค่าตัวของ เมฆที่มันปกคลุมอยู่เนาะนะครับ ถ้าเราต้องการให้มันโปร่งเมฆมากๆนะครับ ก็ให้เป็น 0% ไปเลยนะครับเนาะ ครับแต่วันนี้นะครับเป็นข้อมูล Digital Elevation Model ที่เขาจัดเก็บมาแล้วนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องคัดกรองเมฆนั่นเองเนาะนะครับ ไปที่ Digital Elevation Model นะครับ วันนี้เราจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า SRTM DEM นะครับ หรือว่า Shuttle Radar Topography Mission เนาะนะครับ ก็จะเป็นชื่อภารกิจของเขานะครับ ให้ไปที่ SRTM DEM 1 ARCS นะครับ Second Global นะครับ คลิกติ๊กเครื่องหมายนะครับหนึ่งครั้ง แล้วไปที่ Results เลยนะครับ ให้เขาค้นหามาให้นะครับเนาะ ว่ามีพื้นที่ตรงไหนบ้างที่มันอยู่ในขอบเขตสีแดงของเรานะครับ เราสามารถที่จะดูได้เนาะนะครับ ว่าพื้นที่ไหนที่อยู่ในขอบเขตที่เราลากไปบ้างนะครับ ครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ สามพื้นที่นะครับ ถ้าเราต้องการดาวน์โหลดนะครับ พื้นที่สีชมพูเนาะก็ไปคลิกตัวดาวน์โหลด option ออกมานะครับ ให้เลือกนะครับ GeoTIFF เนาะนะครับ เพราะว่าเขาจะฝังตัวของพิกัดนะครับเนาะที่อยู่ในระบบ latitude longitude มาให้นะครับ ก็สามารถที่จะนำไปเปิดนะครับในระบบ GIS หรือว่า บนโปรแกรม ArcMap ได้นะครับ ก็คลิกดาวน์โหลดไปนะครับเขาก็จะเซตค่านะครับ หรือว่าให้เราเซตเนาะว่าเราจะไปดาวน์โหลดไว้ที่ตรงไหนนะครับเนาะโอเคครับ ตอนนี้ก็ได้ ขั้นตอนการดาวน์โหลดตัวของ Digital Elevation Model แล้วเนาะนะครับ เดี๋ยวดูคลิปกันต่อไปอีกคลิปหนึ่งนะครับ